สวัสดีครับ ละออคุณะกระไดนะครับผมรู้ว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับพี่น้อง ครับคุณยายนอนครับ นอนอยู่ คุณยายนอนรอบ้านเสร็จนะครับผม อ่ะ นี่ตาคุณยายนะครับ อ่ะนอนครับ ครับ นอนพื้นแล้วแก
นี่บ่
จากคุณแม่ตู้
แล้ว
ขอบคุณแม่ตุ๊นะฮะ ที่แม่ตาเนาะ
โอ้ดีใจนะดีใจดีใจ
ซื้อเครื่องดื่ม
ตื้นตันใจมันบอกไม่ถูกอ่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
คือ
ขออนุญาตแอบแดดก่อนเนาะน้องช่างพงเนาะ
แอบแดก
งอนเนาะ
แอบแดกหรือแอบแดก
หลบแดด
อืม
แอบแดดแดด
แอบแดด
โอ้ยเนาะแอบแอบแดด
แล้วก็
อืม
ในแม่เนาะ
แอบแดดเนาะแล้วก็คุณคุณแม่ตู้นะฮะ
แอบแดด เราได้ยินว่าแอบแดกเมื่อกี้นี้
เราได้ยินว่าแอบแดก
ซื้อเครื่องมือให้เรา แอบแดดแดดแอบแดด
เออใช่อยู่
เมื่อกี้ได้ยินแอบแดกนะ
อันนั้นน่ะของมุเจ้าเด้อ
นะ
อันนั้นน่ะของมุเจ้า
ไหน
จ้า
ไปบังเอฟเอฟ เอฟไทยอยู่ของเงินก่อน รับสบายครับพี่น้อง หลับฝันดีครับยาย
แดดพูดเพราะเนาะจ้ะ แดดจ้านะทุกท่านนะ บ่าวที่โตเดินมานะฮะทำเยอะๆแยะ
ถ้า มาถึงก็ไม่รอช้าใน เอฟ ซีหาที่นอนกันเลยเนาะเขาไม่ใช่เหรอ
กินน้ำก่อน <laughs> โอ้ยตายแล้ว
หาหาจับไม้จับอุปกรณ์จับอะไรเนาะ
เอ้ยทำการทำงานกันเลย
อ๋อไม่ใช่เนาะ
วันนี้ก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องนะครับผมก็ หายเหนื่อยเลยครับพี่น้อง
ไม่อยากจะพูดเนาะเรากลับไปที่บ้านเมื่อกี้เราไม่น่าเชื่อเนาะว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ไม่อยากเอ่ยเลย เออ ครับผม เออใช่วันวาเลนไทน์เจอสิ่งดีๆครับผมวันนี้
เมื่อกี้ก็
อืม
ไม่ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไปดูในคลิปผมดีกว่าเนาะผมผมเพิ่งปล่อยเมื่อกี้นี้เอง
เออ
ไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอก
เดี๋ยว
ใช่ใช่
ไม่อยากจะฟัง
<laughs> เรื่องอะไรวะผมยังไม่รู้เลยนี่ <laughs> เออ
ไม่ต้องพูดหรอกไม่อยากจะฟัง
เออ ครับครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำงานนะครับผมเดี๋ยวคุณยายพรแอบถ่ายคุณยายพรเมื่อกี้นี่ก็หลับจี้เลยนะครับ
แล้ว
คลิปนี้ก็
ฝากไว้เท่านี้
เอ้ยไม่ฉากไม่ฝากดีกว่าคุยหน่อยเวลายังไม่ถึง
ฝากผมด้วยถ่ายผมด้วยฝากช่องผมด้วย
ไอ้หน้าตายังให้ถ่ายเหมือนกับอะไรนี่
เอกกี้ซียูขอบคุณครับนะฮะฝากเนื้อฝากตัวกับ
เอาเอาเอา
เอฟ ซีบ่าวไทโส้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมนะฮะขอบคุณครับผม
เอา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 ครับครับ ครับผมเอาซัวซัว ก็ให้รุ่ล่วงไปพร้อมกันครับผม
ขี้เกียจต่อ
เอามันมันคิดแบบนั้นมัน
ผมจะเอาภาพหน้าปกนี้แหละผม
ได้อยู่นะคืออะไร
เออ นี่ครับผมเดี๋ยว
เอายิง ยิงยิงเสร็จก็ยิงเสร็จผิดเลยนะ
เริ่มลงมือเลยทุกท่านนะฮะ
เดี๋ยวเราบ่าย
เริ่มลงมือเลยฮะ
ใส่ใส่ฝุ่นก็ได้
แดดร้อนไม่ไรมีหลังคาถึงจะอบจะอ้าวนะฮะเราก็จะทนก็สู้นะทุกท่านเนาะ
เดี๋ยวเอาเอาตรงนี้เอาตรงกลางนี่แหละเออตรงกลางกลางกลาง อืม กลางมันจะได้เสมอกัน
เจียวครับเจียว อลังการงานสร้างนะครับผม
ตรงนี้เราก็ยิงใส่ตรงนู้น
สวัสดีรับบ่ายนะครับผม
เออ
เรามาเข้าสู่แล้ว
นี่แหละ
อัปเดตครับอัปเดต
งานของเราเนาะ ก็ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วล่ะ
เฮ้ย ใจใจครับ
วันนี้ก็มาถึงรอช้านะ
วันนี้คือ
เอฟ ซี อ่ะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นหลังคาก่อนนะ ก็ไม่ใช่เนาะ ไม่ขึ้นไม่ไหว แดดร้อนมากเลย
เดี๋ยวรอให้ยื่นก่อน
ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้าครับรอคุณนักใดสวัสดีครับ